โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาเลขที่202จาก พิษณุโลกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เมื่อคืนเป็นไรมั่ง <laughs> คือแบบว่าผมก็แย่นะทุกคนผมก็รอรถสินค้ามันอาจจะมาดี โอ้ยุบแสง เมื่อคืนผมก็รอรถสินค้านะครับรอด่วนดำ629 6 629มาได้มีคันดำนะ44505แต่665มาได้คิวไวไหนทุกคน คิวไว5224โอ้โห นะครับล่าช้าเกือบสองขบวนเลย665 629ด้วย ด่วนดำกับรถสินค้า วันนี้ต้องมาเดิมนะครับ4303
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีปลายทางขบวนสายพิเศษสถานีบางมูลนากเปิดโดยสารโดยสารเวลาของทางที่นำติดตัวมาประจำการขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะ
มาทานเวลา
นับเวลา
ขบวนรถสายพิเศษ
วันนี้ผมแย่เลยคนโห
เป็นอะไร
629ช้า
ที่ไหนอยู่ไหนอะ
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันออกจากนู่นน่ะช้าเลย โดดดำ
623อ่ะ 623มาช้าป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขบวนโดยสารที่สถานี
<laughs> วันนี้มี641นะพี่อ้อวันเนี้ย
ต่อไปตามลำ
ได้อยู่แบบดาคีอ่ะก็ไปก็ลองดู
บากี
ดาคีอ่ะ
ช้าอยู่เหรอ
ช้าอยู่ตอนเนี้ย มี6เดี๋ยวจะมี641ด้วย
ก่อนเวลามึงนะ ก่อนเวลาวะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โซล่าก่อน อ๋อเบอร์2เรียบร้อยซ้ายขวา
พี่อ๋ออย่าลืมนะกองหนึ่ง กองหนึ่ง201สองขบวน
เออรู้ไหมแล้วบอก ถ้าไม่ลืมถ้าพลาดก็ไม่รู้นะถ้าพี่ก็ไม่ได้มองด้วย
โอเค เอาเหรอ
เออลืม
<laughs>
มีวิ่งงานเยอะไง
เอาเหรอ เอาเหรอ แต่ว่าห้ามใช้กระไดหรือข้อต่อนะ อันตรายนะเนี่ย ออกข่าวด่วนพิเศษ13โอเคระบายนะรถธรรมดาได้ที่202ครับ คือผมจะฝากเตือนผู้โดยสารนะผู้โดยสารอย่าไปใช้ข้อต่อหรือขบวนรถท่านพลัดตกอันตรายได้นะครับเนาะฝากเตือนไว้นะครับเนาะ อันนี้เป็นของตัวอย่างเป็นของด่วนพิเศษที่13นะ โอเค